เรื่องที่ผมจะพูดเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าเศร้าสลดมาก มันอธิบายถึงปัญหาของประเทศที่ประเทศหนึ่งมีคืออินเดีย กับแนวความคิดหรือว่าความตกผลึกในเรื่องของชีวิตชนชั้น วัฒนธรรม มันทำให้อดคิดไม่ได้ว่า ประเทศอินเดียที่เรื่องราวที่ผมจะมาพูดเรื่องนี้ ที่คุยนักคุยหนาว่าจะยิ่งใหญ่ขึ้นมาในโลกนี้ภายในเวลาปีสองปีข้างหน้านั้นหรือสามสิบปีข้างหน้านั้น มันจะทำได้เหรอ เพราะปัญหาพื้นฐานของอินเดียคือ ผลึกความคิดที่คนอินเดียแต่ละชนชั้นมีไม่เหมือนกัน และมันก็สร้างปัญหาให้สังคมอินเดียมานมนานแล้วโดยที่นายนเรนทราโมดีนักชาตินิยมชาวฮินดูไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นนอกจากต้องการโปรโมตตัวเองเมื่อวันที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่แล้วมันมีเรื่องเศร้าสลดกลายเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วโลกเมื่อนางสาวรติกายาดัฟ เธอเป็นอดีตนักเทนนิสสาวสวยชาวอินเดียวัย ยี่สิบห้า ปี เธอเคยติดอันดับโลกสูงสุดอันดับที่ หนึ่งหนึ่งสาม ในประเภทหญิงคู่ที่ ไอ ที เอฟ หรือสหพันธ์เทนนิสนานาชาติบันทึกเอาไว้รติกายาดัฟ เธอถูกสังหารอย่างเหี้ยมโหดโดยใครมาท่านผู้ชมดีปักยาดัฟซึ่งเป็นพ่อแท้ๆของเธอเองในบ้านพักเหตุผลที่พ่อฆ่าลูกเพราะว่าพ่อรับไม่ได้ที่มีคนนินทาว่าลูกสาวมีรายได้มากกว่าตัวเองจากการรายงานที่ตำรวจเมืองกุรุกรัมซึ่งอยู่ใกล้กับเมืองนิวเดลีทางตอนเหนือของอินเดียระบุว่ารัติกาซึ่งเคยลงหวดแร็กเก็ตประเภทหญิงเดี่ยวสามสิบหกแมตช์และประเภทคู่เจ็ดแมตช์กำลังทำอาหารอยู่ในครัวเพื่อเตรียมให้คุณแม่ ที่กำลังป่วยแต่เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อพ่อแท้ๆ ใช้ปืนลูกโม่จุดสามสองขึ้นมายิงรัวสี่นัดใส่ลูกในไส้ของตนเองในระยะประชิดตัวกระสุนพุ่งเข้ากลางแผ่นหลังสามนัดโดนไหล่อีกหนึ่งนัดหลังจากนั้นไม่นานคูดิฟน้าชายของรติกาได้ยินเสียงปืนวิ่งเข้ามาที่ครัวและเห็นหลานสาวของตัวเองนอนจมกองเลือด รีบพาเธอไปยังโรงพยาบาลแต่ไม่ทันการซะละเธอสิ้นใจไปละ รติกานี่เคยเป็นดาวรุ่งเคยทำอันดับติดท็อปยี่สิบของประเทศครั้งสุดท้ายเมื่อเธอเล่นประเภทเดี่ยวคือเดือนมีนาคมปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และประประเภทคู่คือเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะผันตัวมาเป็นโค้ชเทนนิสในสถาบันสอนเทนนิสที่เธอก่อตั้งขึ้นที่บ้านเกิดในที่สุดเรื่องนี้เลยกลายเป็นประเด็นขัดแย้งระหว่างเธอกับพ่อแท้ๆซึ่งพ่อเธอมีอาชีพปล่อยเช่าอสังหาริมทรัพย์มีอยู่หลายแห่ง ร่ำลือกันว่าเหตุที่ดีปักตัดสินใจฆ่ารัติกาลูกสาวเป็นเพราะว่าเขาไม่พอใจที่ลูกสาวมีรายได้สูงกว่าตนเองทำให้โดนชาวบ้านเย้ยหยัน เจ้าหน้าที่ตำรวจพูดอย่างนี้ครับดีปักรู้สึกไม่พอใจมาระยะหนึ่งแล้วเพราะชาวบ้านเยาะเย้ยเขาเรื่องรายได้ของลูกสาวเขารู้สึกไม่ชอบมากกับคำพูดเหล่านั้น หลังจากนั้นเขายังพูดเลยว่าบ้านหลังนี้ใช้เงินของเธอและตัวเขาเองต้องพึ่งพาเงินลูกสาวมากเกินไป ก่อนหน้านี้พ่อเคยขอร้องให้ลูกสาวรัติกาปิดศูนย์ฝึกเทนนิสเยาวชนมาหลายครั้งแต่เธอปฏิเสธ ทำให้เขาไม่พอใจ สำหรับรัติกาแล้วนั้นอาชีพเทนนิสของเธอนั้นต้องดับลงเพราะเธอมีปัญหาเรื่องบาดเจ็บที่ไหล่ ไม่สามารถจะก้าวขึ้นเป็นนักเทนนิสระดับท็อปได้สำเร็จแม้จะเลิกเล่นเทนนิสอาชีพแต่ด้วยความสามารถความพยายามหน้าตาที่สะสวยทำให้เธอสามารถหาเลี้ยงตัวเองได้โดยไม่ต้องขอเงินจากครอบครัว ใบหน้าสวยคมของเธอทำให้มีโอกาสได้ทำงานในวงการบันเทิงเช่นเล่นบทนางเอกในมิวสิกวิดีโอเป็นต้น ผมเอารูปให้ดูนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าเศร้าสลดและน่าสะเทือนใจของคนที่เป็นทั้งพ่อทั้งลูกและคนที่มีครอบครัวทั้งหลายสาเหตุโศกนาฏกรรมนี้แทบไม่น่าเชื่อว่าเกิดขึ้นเพราะเหตุผลที่ว่าพ่อฆ่าลูกเพราะอิจฉาที่ลูกสาวเป็นนักเทนนิสสามารถหาเลี้ยงชีพตัวเองได้ และมีรายได้ดีกว่าพ่อแทบไม่น่าเชื่อว่าคิดอย่างนี้ได้ คนในสังคมอื่นทุกประเทศทั่วโลกคงไม่เชื่อว่านี่คือสาเหตุการก่ออาชญากรรมร้ายแรงของพ่อกับลูกสาว แต่เหตุเกิดขึ้นยังสะท้อนเห็นถึงปัญหาที่หยั่งรากลึกในสังคมของอินเดียไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกดขี่ทางเพศรวมทั้งชนชั้นวรรณะความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคมที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาของอินเดียอย่างมาก จนยากที่อินเดียจะสามารถถีบตัวเองขึ้นมาให้ทัดเทียมหรือแข่งขันกับจีนประเทศมหาอำนาจที่อยู่ติดกันได้
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่สมัครมาเป็นสมาชิก Sondhitalk ใน YouTube ใครยังไม่ได้สมัครสามารถช่วยสนับสนุนได้วิธีการกดคำว่าสมัครลงไป เสียค่าสนับสนุน รายการเพียงเดือนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น สำหรับแฟนๆที่มีปัญหาการสมัคร สามารถแจ้งเข้ามาได้ที่ Line แอท sondhitalk